กศน.อำเภอชุมพวง หนึ่ง จัดโครงการอบรมจิตอาสานักศึกษา กศน.อำเภอชุมพวง โดยมีปลัดอำเภอชุมพวง นายศิโรจน์ สินประกอบ เป็นประธานเปิดพิธี สอง จัดกิจกรรมโครงการอบรมเสริมสร้างพัฒนาการผู้สูงอายุ สาม ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอชุมพวง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เรียนนอกรั้ว ทัวร์ห้องสมุด ให้แก่นักเรียนโรงเรียนอนุบาลอนันตะ และนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ สี่ กศน.อำเภอชุมพวง ได้ดำเนินการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาคเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอศรีดา หนึ่ง นายอานนท์ ปกาโล ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอศรีดา ได้เข้ารับรางวัลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ด้านผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา ประเภทบุคลากรที่ผ่านหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ สอง ดำเนินการสอบวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน กศน.อำเภอเมืองยาง หนึ่ง ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน สอง ดำเนินการสอบวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอโนนแดง หนึ่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอโนนแดง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ และจัดบอร์ดกิจกรรม เนื่องในวันสำคัญต่างๆ สอง มีการพบกลุ่ม และดำเนินการสอบวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ดำเนินการจัดโครงการสมรรถนะกายจิตสมอง กศน.อำเภอประทาย หนึ่ง มีการพบกลุ่ม และดำเนินการสอบวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง นางนิพาดา อุปัชฌา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอประทาย นำบุคลากรกศน.อำเภอประทาย ร่วมทำกิจกรรม Kick Off เดินวิ่งปั่น พชอ ประทาย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ อาคารกศน.อำเภอประทาย โดยพระเดชพระคุณ พระราชภาวนาวชิรคุณ เจ้าอาวาสวัดเขาตาเงาะอุดมพร จังหวัดชัยภูมิ และนายธนันภพ ดาราย ปลัดอาวุโสอำเภอประทาย เป็นประธานในพิธี กศน.อำเภอพิมาย หนึ่ง นายเกษมบาทโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพิมาย ได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดล ณ สำนักงานคุมประพฤติ จังหวัดนครราชสีมา สาขาพิมาย สอง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอพิมาย ร่วมกับกศน.อำเภอพิมาย จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาดให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอพิมาย สาม มีการพบกลุ่ม และดำเนินการสอบวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กศน.อำเภอพิมาย เพื่อพัฒนากศน.และปลูกฝังสร้างจิตสำนึกให้แก่ผู้เรียน ในการบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และสังคม กศน.อำเภอลำทะเมนชัย หนึ่ง ร่วมโครงการจิตอาสา หน่วยพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอง มีการพบกลุ่ม และดำเนินการสอบวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมของสำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมา เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ และนำความรู้มาพัฒนาต่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน